สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณ รักนี้ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คลิปมันหลุดไปค่ะอาจารย์เปิดคลิปเปิดไพ่มาแล้ว คลิปมันหลุดก็ต้องมาอัดใหม่ <laughs> มา เรามาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อนอาจารย์วางไพ่ให้หมดแล้วอย่างที่บอก วางไพ่เสร็จแล้วคลิปมันหลุด ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนค่ะ ไพ่ใบแรกไพ่เป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตได้เหมือนกันนะจ๊ะ เจ็ดดาบไปถูกแทงข้างหลังที่ไหนมาหรือว่าโดนแทงมาหรือแทงเขาก็ได้ <laughs> เจ็ดดาบอาจจะหมายถึงการที่คน เราคบกับใครสักคนเราก็แอบทำอะไรลับหลังเราไม่ให้เรารู้ ทีนี้เราไปรู้เข้าไปแอบรู้ไปสืบไปส่องเราไปมองเห็น เจ็ดดาบคือคนที่โกหกไม่พูดความจริง มีการแอบย่องย่อง บางคนอาจจะมีรักที่ปิดบังซ่อนเร้น ปกปิดบางอย่างไว้เปิดเผยตรงๆไม่ได้ แม้กระทั่งความรู้สึกนะคะ มีเรื่องที่ต้องแอบซ่อน มีวิธีแก้ไขแปลกๆนะ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นการโกหกขาว โกหกเพื่อให้เขาสบายใจ แต่มันก็คือโกหกนั่นแหละ โอเคไหม มันประมาณนี้นะจ๊ะ มันมองถึงสถานการณ์ของคนที่แบบ แอบปิดบังไว้แอบปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างไม่ให้แฟนตัวเองรู้แต่คนไปสังเกตรู้ก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์ที่ซ้อนที่ปิดบัง ที่ไม่บอกที่ไม่เปิดเผย หรือการทำอะไรก็ตามที่ รู้สึกเหมือนการถูกแทงข้างหลังก็ได้ คุณมี The Sun The Star The Hierophant Queen of Swords แล้วก็ Ten of Wands คุณดูมีความสุขนะ <laughs> ดิน The Sun เลยนะ The Sun เลย คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ รู้ตัวอยู่แล้วก็ได้บางคนอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วใช่ป่าวว่าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไร เตรียมตัวเตรียมใจตั้งรับไว้แล้ว หรือว่ามันอาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำใจไว้แต่แรกแล้วอะ เพราะเราไม่มีสถานะให้อยู่แล้ว เราสองคนไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันอะสถานะไม่มีคุยกันแบบเพื่อน คุยกันแบบแฟนหรือเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นลูกน้องเป็นเจ้านายก็ไม่รู้ แต่รู้ๆว่าคุณเหนื่อยมาก รู้ๆว่าที่ผ่านมามันเจอคำโกหกมั้งอาจจะเป็นในลักษณะของคำโกหกคำหลอกลวง เจออะไรที่บ่อยๆเข้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคุณอาจจะไม่ได้ยอมปล่อยไป แต่ตอนนี้คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ ฉันรักตัวเองเป็นแล้ว ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่มีเธอฉันก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะ อารมณ์ประมาณนี้นะคุณอาจจะดีลกับราศีกุมภ์ราศีพฤษภราศีมังกร คุณเป็นคนแข็งนอกอ่อนในนะ ใจแข็งอยู่นะ เป็นคนใจแข็ง หรือไม่คุณก็ทำอะไรปิดบังซ่อนเร้น แล้วเขาไปรับรู้ก็ได้ พอเขาไปรับรู้ก็ตุ้มจบเลย The Tower ไปแบบไม่หันหลังเลย แต่ถึงจะอย่างไรก็ตามเขาก็ยังรู้สึกความเสียใจ อาจจะรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ รู้สึกทุกข์กับมัน เพราะความคาดหวังคุณกับเขาอาจจะ ห่างๆกันไปแล้วก็ได้และเขาก็มาคิดได้ว่า ในความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกเติมเต็มจริงๆ คุณดูมีความสุขแต่เขาไม่ เขาคาดหวัง เขาค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น เขาเป็นคน มีชื่อเสียงก็ได้ เป็นนักร้องนักดนตรี อินฟลูเอนเซอร์ เป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ เขาอะเจ็บหนัก ดูแล้วเนี่ยเจ็บหนักเลยอะ ผูกจิตผูกใจหรือหลงคุณมากๆอ่ะ หลงคารม หลงในหน้าตา หลงในความเป็นคุณ คุณอาจจะโปรไฟล์ดีมากๆ หล่อด้วย บางคนหล่อ บางคนสวย นั่นแหละ ที่ผ่านมามันเขารู้สึกผิดหวังเสียใจหรือ อาจจะรู้สึกว่าไม่ควรเราสองคนไม่ควรมาเจอกันเลย เป็นการที่เลือกผิด เป็นการเดินเข้ามาผิดที่ผิดทางผิดเวลา แต่เขาก็รู้ตัวไวนะ พอรู้ตัวขึ้นมา เขาอาจจะรู้ว่าคุณอาจจะคุยกับคนอื่น เขาอาจจะเป็นแค่ตัวสำรอง เขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้จริงใจกับเขาในแหละสิ่งที่เขารับรู้มา เขาก็เลยถอยเป็นไม่เป็นท่าไปเลย ถอยหลังไปเลยก็ได้ จบกันแบบไม่ร่ำไม่รา จบกันแบบว่าบางทีเขาอาจจะไปรู้ความลับอะไรของคุณมา เขาก็เลยไปแบบไม่ลามาไม่ไหว้เลย <laughs> ในลักษณะไพ่สลับกันได้ด้วยการอ่านนะคะ อ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ซ้อนด้วยแหละ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ซ้อน คุณอาจจะมีตัวตนหรือมีใครตัวจริงของคุณอยู่แล้ว คุณไม่สามารถที่จะให้สถานะกับใครได้ หรือเป็นที่รับรู้กันตั้งแต่แรก คุณอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณเข้าไป อาจจะเข้าไปผูกจิตผูกใจกับใครสักคนนั้นน่ะ คุณแค่ อาจจะอยากเวลาคุณเบื่อเบื่อในนายเวลาคุณเครียดขึ้นมา เวลาคุณเหนื่อยขึ้นมา คุณอาจจะอยากหาที่พักกายพักใจ แต่ที่พักกายพักใจที่ว่ามันกลายเป็นทุกข์กายทุกข์ใจมากกว่าสิ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคจบไปคุณก็ happy คุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ คุณก็ happy เพราะคุณก็จะทำใจไว้แล้วนี่ คุณก็ทำใจไว้แล้วแหละว่าเราความสัมพันธ์เนี้ยวันไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เขาจะต้องจากไปแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรวะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนอะ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้คุณอาจจะดีลกับราศีกันย์ ไปต่อหรือพอแค่นี้เหรอ ตัดใจ ไม่อยากหงุดหงิด มีแฟนเหมือนไม่มีขี้เกียจวิ่งตาม ใช่ ขี้เกียจวิ่งตามไม่มีเวลา ไพ่บอกว่าคุณอาจจะปล่อยวางค่ะในไพ่ชอบไหมก็ชอบอยู่ มีใจอยู่แต่ว่าถ้าการมีใจแล้วต้องมานั่งหงุดหงิด ต้องมารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคสำหรับตัวคุณเลยเนี่ย คุณก็ไม่พร้อมเหมือนกันค่ะ คุณก็ไม่พร้อม คุณอาจจะไม่พร้อมในเรื่องของเวลา คุณอาจจะไม่พร้อมในเรื่องของการไปปฏิบัติพัดวีหรือใส่ใจใครเอาใจใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดูเหมือนคุณไม่มีเวลานะ คุณไม่สามารถที่จะปรับ คุณไม่สามารถที่จะปรับตัวคุณเอง คุณไม่สามารถที่จะ ปรับเพื่อความต้องการของใครได้ คุณจะเป็นตัวของตัวคุณเองอย่างนี้แหละ ไพ่บอกว่าถ้ามันมีความรู้สึกรักหรือมีความรู้สึกแบบนี้แล้วน่ะ มันทำให้ใจคุณเป็นทุกข์ คุณก็ปล่อยค่ะ คุณปล่อยนะในใจของคุณลึกๆคุณพร้อมปล่อยนะคะ คุณอาจจะทำใจอย่างที่บอกคุณอาจจะทำใจมาตั้งแต่แรกแล้วไพ่แนะนำบอกว่า มีแฟนเหมือนไม่มีก็ถึงเวลา แล้วถ้าเราอยู่ใน ความรู้สึกที่ต้องดราม่ากับชีวิต ก็ควรจะต้องปล่อยไป ควรจะต้องปล่อยไปอย่างคุณไม่มีเวลาน่ะ คุณมีเวลาใน ชีวิตของคุณ มีเวลาให้แก่เรื่องของคุณ มีเวลาให้แก่ชีวิตของคุณมีเวลาให้กับคนสำคัญของคุณก็ได้ แต่คุณไม่ได้มีเวลามากสำหรับตรงนี้ นะจ๊ะ อารมณ์ประมาณอย่างเนี้ยคุณพร้อมปล่อยนะ จากที่มองในไพ่อะ อย่างคุณก็ไม่ได้ รักเขาขนาดนั้นเราไม่ได้มีความรักผูกพันกันขนาดนั้นอาจจะมีความชอบอาจจะเป็นความรู้สึกในใจที่ค้างคา นะจ๊ะอ่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าคุณปล่อยอ่ะใจคุณบอกว่าปล่อยอ่ะ อ่ะมาดูซิว่า ความรักนี้ไพ่จะแนะนำอะไรคะ นิ่งเฉย ปล่อยไป ทบทวนดูแล้ว ก็ไม่ได้อยู่ในกฎกติกามารยาทซึ่งกันและกัน ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร ถ้าการที่คุณรู้อยู่ว่าในความสัมพันธ์นี้ มันไม่ได้มีความสุขจริงๆ หรือเขายอมรับข้อตกลงเราไม่ได้ แล้วมันทำให้คุณหงุดหงิดหัวใจเหลือเกิน เข้าไปอยู่ในนี้แล้วหงุดหงิด เข้าไปอยู่ในนี้แล้วจะไปหาความสุข จะได้คำพูดที่จะลงใจ จะได้คนที่มาช่วยฮีลใจ แต่กลับกลายเป็นทุกข์กว่าเดิมอ่ะ นะคะ ก็ถึงเวลาแล้วล่ะ คุณอาจจะต้องปล่อยไพ่บอกว่า ถึงชอบอยู่ก็มีใจแหละ ถึงชอบอยู่ก็มีใจ แล้วควรปล่อยไป ไม่ควรจะเหนี่ยวรั้งคนที่เราให้เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่อารมณ์ของคุณเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจคุณอย่างเงี้ย คุณก็ไม่พร้อม แบบว่าคุณก็เป็นคนที่มีอารมณ์หลายขั้วอยู่ในตัวตนเหมือนกัน และอย่างคุณก็มีตัวเลือกเยอะ ด้วยเสน่ห์ด้วยหน้าตา คุณจะหาสวยกว่านี้รอกว่านี้รวยกว่านี้ก็ได้นะ ก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ได้แคร์กับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ก็ได้ อาจจะไม่แคร์เลย อาจจะไม่ได้สนใจเลย อาจจะมองไม่เห็นความสำคัญเลย อาจจะไม่ได้ใส่ใจมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันมีความเป็นคุณอยู่ตรงนี้ มีความเป็นคุณที่คุณเองเนี่ย ก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้โฟกัสกับรักครั้งนี้ ไม่ได้ทุ่มใจลงไปมาก อารมณ์ประมาณอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณสามารถที่จะอยู่ได้ค่ะ อยู่ได้กับตัวคุณเอง อยู่ได้กับชีวิต อยู่ได้กับทุกๆสิ่งอย่าง มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณแย่ไป จากการที่มองอ่ะ เหมือนคุณใช้เหตุและผลน่ะ เหมือนคุณคบใครก็ตามอ่ะ คุณอาจจะใช้เวลาศึกษา แล้วก็มีเหตุมีผลในความรักที่ไม่ได้คลั่งรัก จนต้องทุ่มกายทุ่มใจแล้วเจ็บหนัก มันเป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ไม่ใช่เป็นความรักที่แบบเอาแต่ใจรักเด็กอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ